ฮัลโหสบายดีวันนี้เนาะเขาจะมารีวิวลำโพง V King K 30เนาะตัวนี้ K สามสิจะมีความแพงอยู่ที่380ร้อยแวันเนาะ มาพร mm, ้อมกับดอกเบตเาดอกเบส12นิ้วเต็มเลยเลยกันดอกคลอรังตัวนี้จะมี UC ดอกมา4.7นิ้วพร้อมกับแบตเตอรี่12,000 mAh เนาะตัวนี้สามารถฟังได้8ชั่วโมงเนาะ8ชั่วโมงตัวนี้เราจะสามารถสักนำฟังนำได้อีกเนาะเนาะตัวนี้ถ้าว่าคุณอยากฟังแบบโบพานแบตเตอรี่เนาะจะอยากเสียบไฟแล้วฟังเลยเขาก็สามารถเปิดในกลุ่มตุ2ขีดนี่เลยถ้าว่าขีดเดียวมันจะสามารถฟังเป็นแบตเตอรี่ได้เนาะ แล้วตัวทข้างการจะเป็นปิดเครื่องถ้าหากว่ารุ่นนี้เนาะผู้ดใดลืมปิดเครื่องนาอเปิดไว้แล้วเหรอลืมเนาะมันจะปิดให้ออโต้คือกันเด้อและตัวนี้เนาจะตัวจะมีล้อเนาะมีล้อแลรครคับมีโถหรืลากในไรตัวนี้ล้อจะสามารถล็อกได้เด้อล้อสามารถล็อกได้ทั้งสองล้อเลยเนาะแต่มี่สี่ล้อแต่ว่าล็อกได้สองล้อเน,น,น,นาะแล้วบังปุ่มปั๊กไม้กับนีตัวนี้ลากไม้ตั้งใจเสียงตั้งใก็สามาในในใรถกรับได้ตัวนี้เสียงของกีตาร์แล้วตัวนี้จะเป็นเสียงของลำโพงเนาะ มีรูปเลียนหลากหลายเลยสามารถใช้กีตาร์แล้วก็ไม้ได้ทั้งติดหรือกีตาร์ใช้ได้สองใบเนาะสามารถใช้ได้ยุ่งกับ USB เลยค่ะในม,มูริการ์ดแข่งทางซ่องทางเชื่อมต่อมีหลายเลยตัวนี้เนาะมืดสุดของมันจะมีทั้งตัวนี้นะควก็กระเป๋ากระเป๋าใส่ไม้เนาะกระเป๋าใส่ไม้แล้วก็สายสาอย่อีก่ในที่เดีงกันไปเลยไม,ไ, Under, ไม้ได้สองอันเดอร์ไม้ได้สองอันเป็นไม้เสียงมว้มวนๆแบบนี้เลยขนาดเสียงไม้มนะ,ะเปิดแค่เครื่องเดียวเนาะเปิดแต่เครื่องเดียวนี่นะได้ยินเสียงดังหลายเนาะแล้วก็ไกลหลาย เดี๋ยวเขาจะมาลองเสียงตัวจริงให้ฟังน้ำกันเลยตอนนี้เขาจะลองอ่าเมื่อนี้เขาจะลองเป็นยูการแฝงให้เลยนะเนาะการแฝงแบบกว้างโล่งๆแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวมาฟังน,น้ากันเลยนาาสทุพธ

เป็นจงไหเนาะหลังจากได้ฟังเสียงไปแล้วเนาะตัวนี้นนมนยยแมนใหญ่แหงเลยกะดังแหงเนาะตัวนี้ทวาผู้ใดจัดงานน้อยหรือว่าเป็นงานปัดแขนน้อยนี่แมนเอาอยู่เลยเนาะสำหรับน้ำพมรุ่นนี้และปีใหม่นี่เนาะทวาผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งไหวเนาะอยากมีไหวฟังน้ำกันแล้วกะเข้ามาหาเขาได้เนาะอยู่ทีบริรลลวซัสเอาราวของเขาเลยอยู่ใกล้กับซีเฮ่เคแดงซีดำดวงเนาะกดกันข้ามกับบริษัทซีรีส์ขายลุกไนตัวน,นี้เลยมาพบกันกาจากบันเทิงโทรอ่านเอาได้คือเกาเดอร์แล้วเจอกพอพันขอบคุณใจ